เอาไฟ โอ้
เนาะ
เนี่ย
คือปันผล เอาก่อนติ
โอ้ พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ได้ลักซี้นมาสองตอนเนาะพี่น้องเนาะ
สาม สาม สาม
สามตอน พี้เด้อพี่น้อง มาลักกินอยู่นาโพนพี้ อยู่กลางทุ่งนาพี้ นี่ สามเกอ เกอหนึ่งยังไปหาเหล็กไฟอยู่
ก็ผ่า
โอ้ ผ้าก็บ่มี โอ้ย ผักซูพี้พี่น้อง บ่ได้ล้าง ปลอดสารพิษ เขาใส่ยาน้อยเดียวหนึ่ง
เด้อ เสนอ เสนอ
โอ้ เออ เฮ็ดแล้ว
ของมักอะ
<laughs> แม่นอยู่บ่ท่านผู้ชม
โอ้ ซาร่า โอ้ เบิ่งผ้า โอ้ย
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ของขี้รักเนาะ เขาว่ากินแซ่บ กินแนวใดก็แซ่บ
ซี้นก็ลอยมาเลยนี่ กินอยู่ทุ่งนาพี้เด้อพี่น้อง
โอ้ มันไหลมาอยู่บักคำ แค่นี้
โอ้ ผ้า ใส่กับไฟมีบ่
บ่มี
มอดมอดเพลงอะ
ปฏิเสธบ่ได้เด้อจ้ะ
โอ้
โอ้ สาธุ
ตัวนั้น ใช่
อันนั้นไม้ฮ้องก็ได้ เอาไม้ที่มาฮ้อง
เอาบ่
โอ้ย
เขาในมาในบกมาเอา มันก็สิโพดเด้เนาะ
เขากิน
ท่านผู้ชม
เจ้าบ่กินเหล้า
ข้อยกำลัง ข้อยเซากินได้ 3 มื้อเลยนะเหล้า
เออ อันนี้
เขียง เขียงสมัยใหม่
โอ้
มีแต่บ่ได้เอาเหล็กไฟมานำ
สภาพ
ออกแบบใหม่
สะอาดถูกใจ อนามัยถูกลืม หมอนะ
เขียงของแท้ เนาะ เอาซอยบาดนี้
จูจู โอ้ ใบตองก็คืออึดนี่เนาะ ใบตองอะเนาะ โอ้
กำจนแล้ว
โซ่
เสียง
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หมอสิแจ้งแล้วได้นี่
โอ้ย
ตะเว็นสิขึ้นแล้ว โอ้ย มันสิบ่หย่ำเบิดมื้อพู้นบ่ฮะ ตอนน่ะ ผ้ายังสิบ่เข้า
เห็นมัน
พอดีอมไปกล้องนี่ อัน มื้อแลงหย่ำค่ำ ตอนแลงหย่ำใหม่
อมไว้เบิดมื้อ
เชฟกระทะเหล็ก
เกินมา
โอ้
ยังมันสิยังมัน คือมันหยาบแต่ว่า
นี่นะ อันนี้
อันนี้
โอ้ คันมีไฟคักเลยนี่
เอ็นมันนี่
ไฟนะ ค้างคักเลย
ไฟเนาะ ดังไฟขึ้นเนาะ
เออ อ๋อ ลามเลยเด้ บางขลาม
อ๋อ ลาม
น้ำหมอนี่
ขนาดเฮาจัก
โอ้ ผักสุกะ โอ้ย ท่านผู้ชม
ไผย่านตายกะบ่กินเนาะ
ບໍ່ຕ້ອງລາມາເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້.
ຕ້ອງລາມາໄດ້.
ຄັນຊິກິນດີໆ ມັນບໍ່ໄດ້ກິນ ຕ້ອງລັກກິນແນວນີ້ແຫຼະ.
ກິນຈັ່ງແຊບ ຂອງຂີ້ລັກ.
ໜ້າໂພນມີຄຳຕອບພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຈ່າຝູງນີ້ ຈ່າຝູງ.
ຈ່າຝູງ.
ມີລູກຝູງ.
ມີສະໝຸນ. ຕອນນີ້ທຸກສາຍຕາກຳ ຢ່າເສຍມັນຕົກຂີ້ດິນໄດ໋.
ຕົກກິນໄດ້ມັນງ່ອຍໜຶ່ງ.
ຂຽງ.
ໄປຕ້ອງກຳມາຫຼາຍເກີນ.
ໂອ້ຍ.
ໂອ້ ໝໍນີ້ກິນຜັກຊູພິລຶກຂະໜາດ.
ຂີ້ໂມ້. ໃຈເຢັນເນາະ ຂອງແຊບຕ້ອງໃຈເຢັນໆ ກິນແບບໃຈເຢັນໆເນາະ ຈັ່ງຊິແຊບ.
ຜັກຊູກໍບໍ່ໄດ້ລ້າງ.
ບໍ່ໄດ້ລ້າງພີ່ນ້ອງ.
ກູຕາຍໂລດ.
ໄປລ້າງແມ ເດັກກອກ.
ບໍ່.
ເອີ ໄປລ້າງໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເບິ່ງ ໄປລ້າງ.
ໄປ.
ໄປເຫຍມາ.
ໄປຄຳ ພໍດີແຕ່ຊອຍແລ້ວນີ້.
ລ້າງແດ່ແລ້ວເນາະ ຜັກຊູເນາະ.
ໂອ້ຍ ປົງລົງຂີ້ດິນກໍບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ມັນຈະເກີນຫັ້ນນະ ດັອກເຕີ.
ເຫັນບໍ່?
ແຈ່ວ.
ແຈ່ວເຈົ້າບໍ່ທັນໄດ້ຊີມ.
ແຈ່ວ ກູຢ້ານແຈ່ວກິນກັບບັກຂາມໜ້ອຍບໍ່ຈັກ.
ເອີຍ ລະດັບເຊຟເນາະ ບໍ່ເຮັດໃຫ້ຜິດຫວັງ.
ໂອ້ ໄອ້ໄດ້ເຮັດແຈ່ວ ລືມແບ່ງເອົາ ມີອັນແນວບໍ່ຈັກ.
ເອົາມາແບ່ງ.
ແນວກໍບໍ່ຈັກ ແລ້ວຍໍໄປບໍ່ແຫ້ງ ກໍບໍ່ຈັກວ່າຈະມີຊີ້ນເຊື່ອງເນາະ ແລ້ວກໍຈັກວ່າເຊື່ອງຈວດເດ້ ກັບໄຟກໍບໍ່ໄດ້ເອົາ. ໂອ້ ກຳລັງກັບໄຟມາເນາະ ກອງເຟືອງໃສ່ ໂຍນເຂົ້າກອງເຟືອງໂລດ.
ບັນຍາກາດໂຄດດີເດ້. ນອນນະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນັ່ງຍອງໆກິນ ມັນຈະເກີນຫັ້ນນະ.
ຈັ່ງແຊບ. ໂອ້ ຊີ້ນເນາະ ຊີ້ນເປັນຊີ້ນເດ້ເນາະ. ເອົາກ່ອນເນາະ ບັດຈັ່ງຊອຍໃໝ່.
ເອົາເນາະ ເອົາເນາະ ເລີຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ມີກະທຽມອີກ. ບ່າວເຖົ້າຍັງບໍ່ເຄີຍກິນແນວນີ້ເດ້ນີ້.
ບ່າວເຖົ້າ
ນັ່ງຍອງໆກິນນີ້.
ບ່າວເຖົ້ານີ້ລູກສິດເດ້ ລູກສິດຂ້ອຍໄດ້ ບ່າວເຖົ້າ. ມອງໃຫ້ເບິ່ງສອງເມື່ອເລີຍ.
ເຕະຈົບແລ້ວບໍ່? ຝຣັ່ງເສດເຂົ້າບໍ່?
2-1.
ນີ້ຄືໂກດນີ້ ເປີດອີກກ່ອນຕິ ຈັກ
ຄຳໃຫຍ່ໆ ມຶງດູ.
ເປີດກ່ອນ ເປີດກ່ອນ ຈັກ
ເອົາຕິຄຳ ບໍ່ກິນບໍ່?
ອຸ່ນທ້ອງ ອັນນີ້ເຂົ້າ ເຂົ້າເຮົາ. ໂອ້ ເຂົ້າກໍເຫຍື່ອເດີ້ ຂໍອະໄພນຳ.
ເອົາໄວ້ ເຂົ້າກໍບໍ່ທັນໄດ້ອຸ່ນໆ ກໍບໍ່ທັນໄດ້ໜຶ້ງຊ້ຳ ກໍລຸຍເລີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກໜ່ອຍ
ເຂົ້າເຢັນ
ຈັກໜ່ອຍມັນຊິບໍ່ທັນຈັງຫັນ.
ເອົາໝໍ້ຄຳໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ບໍ່ ບໍ່.
ຕໍ່ເລີຍ.
ທ່ານຜູ້ຊົມ
ປະຕິເສດບໍ່ໄດ້ນະ ຕົກບົກມາ.
ໂອ້ ຄັກແທ້ແນວນີ້.
ຄັກປານຫຍັງ ຄັກບໍ່? ກັບເຂົ້າໃຫຍ່ໆເນາະ.
ຄ້າຍໆແບບພວກຕົ້ນຄຸກມາກິນແນວນີ້.
จวดก่อนพี่น้อง จวดก่อนพี่น้อง
บ่แสบหาหยา
คือเงินบ่
กินอยู่ฮ่มกกบักตาลสามกกนี่แหละ หมอคำ ยำบักสุพิลึกแต่เว้ย
เรื่องงามอูดอูดอูด
ขนาด ขนาด ขนาด
แซ่บบ่ครับ
ข้าวก็ข้าวเย็น ป๊าดทิโธ
อยากจังแซ่บ
สะอาดถืกใจ อนามัยถืกลืม
อยู่ไฮ่อยู่นา
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า แบบมืด
ๆ เดี๋ยวบ่มีไฟ
โอ้ ข้าวคือยังบานไว้ ข้าวเย็น หรือว่า
มันหิวอันเดียว
ตอนหัวค่ำกินนั่นน่ะเนาะ ตอนดึกมาเอากินตอนเนี้ย
เอาพี่น้อง เดี๋ยวสิลุยก่อนจักบาดหนึ่ง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยสิบ่ทันตอนนำเขานะพี่น้อง
เจ้าพักเว้ย
เจอกัน EP ต่อไป ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องชายบ่าวลาวนี่เนาะพี่น้องเนาะ ช่องดังกว่าหมู่ในเมืองปทุมพร เพราะว่ามีช่องเดียวพี่น้องเอ้ย